ชึบ นี่ไงต่อยธรรมดาต่อยหนึ่งหมัดแตกคมๆ พลังคลื่นกระแทก บึ้มเข้าไปนี่หงายท้อง <laughs> สวัสดีครับมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับวันนี้จะมารีวิวจอมพลเซนโงคุนะครับ นี่แต่เลเวลแค่85นะครับ ผมขอใส่เป็น Attack นะครับ ผมอยากฆ่าคนครับ <laughs> โอเคใช้ซับ161นะครับส่วนแท็ก7แท็กเหมือนเดิมครับก็จะประมาณนี้นะครับสีฟ้าของผมก็จะเต็ม max ค่อนข้างสุดอยู่ในระดับหนึ่ง ไปดูใน rank S กันดีกว่าครับ มาครับผมในเกมแรกโอ้โหผมชอบตัดมาเข้ามาไวนะ ผมอยากเน้น gameplay มากกว่าครับผมไม่ค่อยชอบพูดอะไรมาก มาครับ อยากให้รับชมในความบันเทิงนะครับชึบนี่ไงดอทหนึ่งทีพลังคลื่นกระแทกครับพระตัวใหญ่นี่เป็นไงไม่โดนใครเลย <laughs> กูทำอะไรเนี่ย ชึบดอทยึดครับจะพูดว่าดอทไอ้ห่าเอ้ย นี่ทิ้งลูกปืนใหญ่ครับ เพื่อกลางอาณาเขตนะครับ skill นี้ของเซนโงคุถ้าใครเข้ามาใกล้ๆอยู่ในระยะการยิงปืนใหญ่ของเรานะครับ ค่อนข้างแรงนะมีประโยชน์อยู่ในการกันธง ชึบโอ้โห skill โอ้โหไม่ไหวอะครับ กระบวนท่ามันช้าไปครับมันเป็นตัวเก่าครับ meta มันเก่าเกินไปครับ dodge ต่อยปักเข้าไปหนึ่งทีครับ โอ้โหเดี๋ยวสู้กระบวนท่าไม่ได้ ผมก็พยายาม dodge นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย dodge หลบมาชึบอุ้ยแชทเด้งโอ้โหแชทเด้งครับ ชึบ นี่ไงต่อยธรรมดานี่เป็นไงใช้ความอึดเข้าสู้นะครับชนะได้แคคเกอร์อยู่ มีความอึดของมันนะครับเพราะเป็นสายโล่นะครับเซนโงคุตัวนี้ พลังคลื่นกระแทกเอ้า ไม่มีการสถานะเหรอ โอ้ กูโดนแบ็กมาเรียแช่นะครับ เรียกปืนใหญ่มาถล่มมันนี่บึ้มบึ้มเข้าไปบึ้มเข้าไป บึ้มเข้าไปนี่กูโดนอะไรเนี่ย ต่อยเข้าไปไอ้ฟี่เหรอนี่ฟี่บุกอ่ะ วันนี้จะมาจับโซนสลัดเว้ย ขอจับหน่อยดิ นี่ เคาะหน้าไปนี่ 3,600 รอลุกนะพลังคลื่นกระแทก ปุ้งโอ้โหแตก <laughs> โอ้วงกว้างอยู่นะฮิตสุดท้ายอ่ะ ต่อยเข้าไปนี่กลางอกอุ้ยล้ม เรียกปืนใหญ่โอ้ล้มตาย <laughs> โอ้จะทันไหมเนี่ย40 วิ ไปเร็ว ได้เวลาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ โอเคเรียกปืนใหญ่ก่อนครับ พลังคลื่นกระแทก ฟิงฟิงฟิงบุ้มนี่ระเบิด โอ้ยไงท้อง อะไรพลังกูไม่มีประโยชน์แต่เนี้ยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปนี่ต่อยธรรมดาแรงกว่า ทำเป็นยึดนะครับแต่ก็ดอทออกครับ อุ้ยโอ้โห โอ้ยดูมันไถกูดิโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอยู่ในร่องดาบมันโอ้โห ไอ้แคคเกอร์ จบนะครับ ตอนแรกเหมือนจะพลิกชนะ <laughs> แพ้ตอนหลังโอ้โห แพ้แล้วครับเซนโงคุผม <coughs> โอ้ยขออภัยครับ โอ้โหคิวไป2นะครับ อะไรกันครับนี่ <laughs> เหมือนจะดูดีนะช่วงแรกมาครับเกมที่2เนี่ย มาครับกับด่านเรือพังนะครับซากเรือพังๆตื้อตื้อดื้อดื้อดึงขอดึงธงแรกหน่อยกูธงสายโลนะเว้ยมึงจะมาแย่งกูดึงอ่ะกูไม่เติมเกรดให้บิ๊กมัมเติมไป เราจะบ้าบุกหน่อยนะครับชึบมาดูธงนี้อุ้ยคิง พลังคลื่นกระแทก ฟิงฟิงฟิงนี่เป็นไงเสียงดังปีปีปี <laughs> โอ้โหเฮ้ยชึบหลบครับนี่ ทิ้งระเบิดต้มนี่เป็นไง ชิงความได้เปรียบครับ อยู่ในธงกูแทบเป็นอมตะมึงจะเอาอะไรมาสู้ฮะฮะ โอ้โหกูโดนอะไรเนี่ยแรงจัด มองไม่เห็นน่ะเมื่อกี้บิ๊กบัมมันบังแล้วหมัดไอ้ฟี่มันก็พุ่งมาโอ้โห เฮ้ยทรงไม่ดีก็กูจะแพ้แล้วเนี่ยโอ้โห เพื่อนแบกหน่อย ทิ้งปืนใหญ่ นี่ ต้มโอ้โหก็ 5,000 ครับ กูใส่ damage มาแล้วเนี่ยพลังคลื่นกระแทก นี่กระเด็นไปดิ โอ้โหใส่กูเต็ม max โอ้ยดอทออกมารับสวยครับโอเคคิดรอรับสวยนะโอ้โหแม่งกดอมตะโซแม่งเป็นงานมากเลย ว่าไงฟี่ ต่อยมึงธรรมดาเนี่ยแหละ โอ้โหเพื่อนเอาไปกินนะ <laughs> ฆ่าไม่ค่อยได้นะครับส่วนมากจะได้แค่ยึดกันธงเลยเพราะว่ามันเป็นสายโล่นะครับ พลังคลื่นกระแทก บึ้มเข้าไปนี่หงายท้อง <laughs> โอ้โห ชึบเรียกปืนใหญ่มา ตุ้มระเบิดตุ้มตุ้มระเบิดเข้าไปนี่ตุ้มมันไงโอ้โหทิ้งแหลก นี่ต่อยธรรมดานี่ยี่กูทิ้งระเบิดแหลกกันแล้วยังไม่มีใครตายสักตัว <laughs> มีแค่ฟี่ตายตัวเดียว โอ้ โอเคกันให้อยู่กันให้อยู่ใช้ความอึดให้เป็นประโยชน์นะเกมนี้ต้องชนะ ต่อยเข้าไป สวยนี่เป็นไง รุมขย้ำเหมือนฝูงหมาป่า ดื้อดื้อดื้อดึงกันไว้กันไว้โอ้30 วิจะกันทันไหมเนี่ย ไม่อยากแพ้เลยอะ เลือกปืนใหญ่มาก่อน มาเลยแมมมี่บอม นี่ พลังคลื่นกระแทก ตุ้มนี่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  ไปเก็บเลือดก่อนนะชึบโอเค ต่อยธรรมดาอย่าให้เขายึดกลางนะ โอ้โหกูจะตายแล้วอะ ไปกลางไปกลาง โอ้โหหลังบ้านโดนหมดเลย โอ้โห โอ้แพ้แล้วไหมเนี่ย โอ้โหแพ้แล้วครับหลังบ้านโดนครับ โอ้ทีมกูไปไหนหมดเนี่ยกูยืนให้ทั้งเกมนะเพื่อน โอ้แพ้แล้วครับเกมที่2ว่าผมมาทรงดีนะเนี่ยโอ้โหยึดไป3คิวไป3นะผมว่าทรงผมค่อนข้างมาดีนะ ทีมเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้โหขนาดตัวมึง EX กันทั้งนั้นน่ะโอ้ย เกมสุดท้ายครับ มาครับในเกมสุดท้ายขอชนะบ้างเถอะนะพี่หนูนะแบ็กมาเรียไปเลยพวก ยึดเสร็จก็ตามพี่มานะอีหนูแบ็กมาเรีย โอ้เจอยามาโตะนะระวังมันปล่อยกินปากนี่ผมหลบมาก่อนนะเห็นมันแบ็กมาเรียโดนคนเดียว <laughs> เอาตัวรอดเป็นยอดคนครับ ยื้อเรียกปืนใหญ่มา สังหารผู้เล่นจึ๊บนี่ พลังคลื่นกระแทก เบะเข้าไปนี่มันไงติดมุมให้กูว่าตาย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ถ้าใส่เดฟมาน่าจะ อึดขนาดกว่านี้นะเนี่ยแต่ผมใส่ ATK มานะ อะต่อยหนึ่งหมัดแตกคมๆนี่มาเอาตัวซากก่อนครับแล้วเราก็ไปช่วยเพื่อนด้านล่าง เพื่อเสริมกำลังไง <laughs> กูจะสู้บูทไหวปะวะเซนโงคุนะไม่เคยลองเนี่ย อุ้ยโอ้โหโดนแช่โอ้โหโดนปาดจะหมดเลยละ ปืนใหญ่มา โอเคเด้งเลือดอยู่ พลังคลื่นกระแทก ปัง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 โอ้โหบุ๊ก สู้บุ๊กไม่ไหวอ่ะ อะไรว่าขนาดชนะสี มันเด้งเลือดกลับสู้หมดเลยดูดิต่อยไม่เข้าด้วย งั้นผมไป <laughs> ขออนุญาตถอยครับ <laughs> เพราะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับทำอะไรมันไม่ได้ งั้นเราก็ถอยดีกว่าครับ อย่าให้เขาคิวฟรีนะครับ โคอาร่าดีกว่าโคอาร่านี่ไหวชัวร์ ตัวนี้ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เกมสุดท้ายก็ขอมาหน่อยเถอะโอเคติดบูส ปืนใหญ่มาตุ้มมันไง ตุ้มโอ้ไม่โดนมันโอ้โหแม่งดอทได้ พลังคลื่นกระแทกโอ้โหแรงครับแตก ติดคลิปเบิ้ลนะครับ2ทีบบักครับเรียบร้อย เก็บเลือดก่อนนะ ชึบนี่ก็มายึด ชิงความได้เปรียบก่อนนะครับ ทำไมกูต้องเสียเปรียบทุกตายวะเนี่ย เพราะมีกูอยู่ในทีมใช่ไหมเนี่ย เร็วเร็วรีบยึดเซนโงคุ โอเคไหม15 วิ ไปโถอุ้ยโรบินมาอีกแล้ว ต่อยธรรมดาต่อยต่อยนี่นี่นี่ เรียกปืนใหญ่มา ลังคลื่นกระแทกก็ปล่อยไปไหนวะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้กดล็อกเป้านะโทษทีครับโอ้โห เฮ้ยอีกวิเดียวเองอย่าให้มันยืดโอ้โหแพ้อีกแล้ว ไม่เอาไม่แพ้ ถ้า9 8 7โอ้โหธงนั้นก็เอาไม่ได้โรบินอยู่ โอ้โห โอเคมึงฆ่าไปราคาก็3 <laughs> เกมติดไอ้เหี้ยกูแพ้3 ตาติด โอ้มึงอะไรกันเนี่ย โอ้ผมต้องขออภัยกับทุกคนเนี่ยนะครับกับเพื่อนในทีมด้วยดูดิผมก็ฆ่าได้3นะ ยืนได้ทั้งเกมด้วยนะโอ้โห โอเคนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับเกมมีแพ้มีชนะครับ <laughs> ไม่อยากพูด <laughs> 3 เกมติดโอเคนะครับก็จบไปกับการรีวิวขำๆของผมกับเซนโงคุนะครับว่ายังเล่นได้หรือเปล่า ก็พิจารณานะครับก็อาจจะเล่นได้ครับแต่แพ้ครับ <laughs> แพ้ โอเคนะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้กันครับสำหรับการรีวิวเซนโงคุใน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมันจะเป็นตัวอะไรนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะโอเคจะ500 ซับแล้วบ๊ายบายครับผม